5 วิธีง่ายๆนะครับที่ใช้มัดใจสามีได้อย่างดีเลยครับข้อที่1นะครับพูดจาเพราะๆหวานๆนะครับเพราะว่าแน่นอนผู้ชายเนี่ยเป็นเพศที่ค่อนข้างแข็งกร้าวนะครับถ้าเกิดเราไปแข็งกร้าวกับเขาเนี่ยก็จะสามารถทำให้ทะเลาะกันได้ง่ายถ้าเกิดพูดหวานๆเนี่ยผู้ชายค่อนข้างแพ้ทางครับข้อ2คือการดูแลเอาใจใส่ครับเวลาเขากลับมาเนี่ยต้องการให้ยกน้ำทำอาหารหรือนวดเขาก็ตามครับทำให้ผู้ชายเนี่ยรู้สึกได้รับการ take care เอาใจใส่เหมือนตอนเด็กๆข้อที่3นะครับก็คือบอกรักคือบางครั้งเนี่ยผู้ชายบางคนเนี่ยเขาต้องการให้เราบอกรักกับเขาบ้างบางทีเขาก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ที่ทำไปเพราะหน้าที่หรือเรารักเขาอย่างแน่ครับเขาก็อยากรู้สึกได้รับความรักจากภรรยาที่เป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นบอกได้ตรงๆนะครับซึ่งภาษารักนี่อาจจะมีหลายแบบนะครับข้อที่4ก็คือมีการใช้ภาษากายบ้างนะครับเช่นการกอดกันการหอมแก้มกันก่อนออกไปทำงานหรือกลับมานะครับก็นอนกอดหรือนวดซึ่งทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าได้รับการพักผ่อนหรือผ่อนคลายเต็มที่นะครับแล้วก็ข้อที่5ครับบางครั้งเนี่ยก็ต้องมีเซอร์ไพรส์บ้างบางเวลาไม่ใช่แบบทำอะไรเดิมๆทุกวันทำกับข้าวเดิมๆแต่งตัวเดิมๆครับถ้าเกิดมีความเซอร์ไพรส์เนี่ยจะทำให้ฮอร์โมนในร่างกายเนี่ยแห่งความตื่นเต้นเนี่ยมันหลั่งแล้วยิ่งฮอร์โมนความตื่นเต้นหลั่งเนี่ยเขาก็จะรู้สึกผูกพันกับเรามากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับคุณภรรยาเพื่อทำให้สามีเนี่ยรักเรามากขึ้นแล้วก็ไม่อยากไปมองคนอื่นอยากอยู่กับเราตลอดนะครับขอให้ทุกครอบครัวนะครับมีความสุขและรักกันมากขึ้นนะครับรักและห่วงใย Coach Adinan ครับ